ในคลิปนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวละครใหม่กับตัวละครเก่าตัวไหนมันจะโหดกว่ากันและแผ่นใหม่อะไรพวกนี้มันจะปรับอะไรมาบ้างพวกของไอเทมใหม่เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนกันเชียวตัวใหม่มันจะต้องไปลองลุยและตัวใหม่มันต้องเฉิดฉายไปดูกันเลย เอาล่ะเริ่มเกมมาผมก็ได้อยู่ในหน้าเลือกตัวละครดูเหมือนว่าตานี้โชคจะไม่เข้าข้างผมเลยเพราะว่าเพื่อนผมไม่แบนตัวอะไรเลยในวิธีนี้ผมรับรู้ได้เลยว่าเราอาจจะซวยในทันทีผมก็เลยกดเลือกตัวใหม่โชว์แบบตึงๆเปิดตัวแรกเลยนะครับผม
เอ้าแก๊ก
สาย burst damage ในพริบตา <laughs> ชื่อมันโหดจังวะ
ฮะ
เอาเอาเซนนี้แหละชื่อโคตรโหดเลย
จบจัด
สาย burst damage ในพริบตา
ไอ้เหี้ย
มา
อะไรวะเลือดกูครึ่งหลอดละ
skill หนึ่งมันทำอะไรได้วะเนี่ย คืออะไรอ่ะเอ้ยจะโดนว่ะ
โอ้ ก็โดนไง
ตัวมันโหดอยู่นะเนี่ย
หรือมึงจะโดนอ่ะ
ไม่เกี่ยว นี่คืออะไรชิม summon เอาตัวนี้ไป
คีบปล่อยคีบอ่ะปล่อยปู
โอ้ยจะตายว่ะตัวไม่ได้ขนาดนั้นนี่ว่ะโต้ช่วยหน่อยเร็วเร็ว
จุ้ย นี่ก็บวกไม่รอเหี้ยเลย
ต้นซีซั่นน่าจะแรงฟรีอยู่แหละ
ไม่อะไม่อะ
ไอ เอ็มรอเอ้าไอยอนไอหัวกล้วย
อ้าวเรียบร้อย
นสอนเทพ
ตายคู่เลย
โอ้
ฮะ
มึงไปโดนอะไรเนี่ย
<laughs> เหมือนตัวนี้ต้องมีของแบบต้องมีจะจัดเลยอะแม่งเก่งอะ ถ้าไม่มีนี่ไม่เก่งเลยเนี่ย
แต่ว่าโตได้ลุยอีโรมด้วย
น่าจะตัวเลทนะอ๋อกูโรมเหรอโอ้กูลืมโทษโทษโทษ
เออ อารมณ์แล้วตอนนี้ต้องมีต้องมีของว่ะ เชลโต้
มาทำไม
ไอ้บ้านนาหนูน้องนี่ไป
หนัก ไอ้เหี้ยกูคิดไว้อยู่แล้ว
เฮ้ยยอนจะตายแล้วว่ะโต้
แตกหนึ่งแน่โอ้
มังกรมังกรมังกรเว้ย
มังกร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 
เอาเอามังกรเว้ยแต่ขอกะของช่วยกูด้วยดิ
มาคือ
เอ้ยโอ้
โอ้ยตัวมันโหดจัดเลยตัวมันโหดเกิน
เลย
ไปเพื่อนตี
จูทำอะไรจู
ตัวมันโหดนะเว้ย
เอ้ยรู้แล้ว
เนี่ย <laughs> ตัวมันโหดจริงๆ
โหดจริงวะเนี่ย
กูไม่ได้ถามไอ้เหี้ย
ตัวมันโหดนะเว้ยจะตายแล้วเร็วไปด้วยเร็วนี่แหละคือแนวทางการเล่นตัวใหม่ชื่อว่าอะไรยังไม่รู้ชื่อเลย
อวยแน่เลย
ชื่อว่าอะไรวะ
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วจังเก่งเลยว่ะ
โกเบรา
แนวทางการเล่นฟูบล่า
โก
กลาง
ฉบับ
โกเบรา
แตกปะวะ
ฉบับไดมอนด์หนึ่งดาว กูจะตายแล้วว่ะอุ้ย ดูหุ่นยนต์กูนี่หุ่นยนต์กูมีโคตรเยอะเลย ไปเลยเด็กๆ
คือมันโกงอยู่วะ เรียกกีฟใส่ป้อม
ยังไม่ได้ลองใช้ ulti มันเลยนะอุ้ยมันมาแล้วว่ะได้ใช้ ulti แล้วเอ้ยชิบหายแล้วกูใช้สคริปต์ ทุกคนทำดี
อาญาเราเล่นเป็นไหมเนี่ย
แล้วดูตัวมันเดินตัวมันเดินก็ค่อยเดิน
หมาหวัน
ไป มันเล่นอย่างกากเลยอะ ตัวนี้เล่นไม่ไม่เข้ามือเลยอะ
มึงหลบมึงมึง มึงใช้ไม่เป็นเว้ยเทคโนโลยี
โหมันแรงนะเว้ย
โอ้มันโกงจังวะ
ดูดิ
ยอนกับอลิสเนี่ยเราต้องเอาไอ้คู่หูนี้แหละ
แรงแท้วะโอ้ แปะก่อนตาย
โอ้โอ้
ไม่เข้าเลย
โอ้ โหดูยอนดิ เอ้ยยอนของใหม่ทำไมโกงจังวะ
เราเหมือนเขาขั้นแย่แล้วว่าแค่คีคีตัวหนึ่งยังลำบากเลย
คือแบบว่าเรา เรา
แต่มันโหดมากเลยนะเว้ย
ชนะได้เว้ย
ตอนนี้เงินหมื่นไหนเฮีย โหดไม่โหดอะ
ในจังหวะนี้นะครับผมทุกคนอาจจะคิดว่าทีมผมอะอาจจะยังไงก็แพ้อยู่แล้วยังไงก็แพ้สู้มันไม่ได้หรอกเล่นกากขนาดนี้ ทุกคนอาจจะลืมมันเลยบางอย่างไปหรือเปล่า ทีมผมระดับโปรลีกยังไงก็เก่งอยู่แล้วชนะได้เพราะว่าทีมผมยังมีไม้ตายลับลึกลับบางอย่างอยู่เดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ดูเลยดีกว่าว่าไม้ตายลับสมบัติที่ผมผมซ่อนเอาไว้ นักแข่ง pro player โต้อย่าให้คีมันเข้ามาโต้โต้ไปยืนอย่าให้คีมันเข้ามาโต้
สวยโต้ โต้คีบคีบ
ไม่ทันแล้วที่มันเข้ามาแล้ว
ไอ้โต้คีบ
โอ้ยแต่ฝั่งนู้นไปนู่นแล้ว
โต้พัก ไอ้โต้มึงแทงคีบเลย
โต้ผักโต้โต้ไป
โต้มึงแทง
<coughs>
โต้มึงแทงเลยอย่าให้มันตีป้อม เฮ้ยหนักว่ะ
อืม
ออกไปดีวะ
ใครจะโอ้
อาหลอดว่ะ เรียกกาจะบู้ว่ะ
ไม่ได้วะกูออก หิวไม่ขุมออกเลยดีวะ เดี๋ยวตายแล้วกัน ไอสัตว์ตังคุณ เยอะสุดเลยอะไรวะเนี่ย มันใช่ไหมผมถาม
ผมถามครับผมถาม
เอา เกมไปที่ไหนเอา เอาเข้าเกมไม่ได้
เป็นไรโต้
ไม่รู้
โอ้หนึ่งวันพันแปดกูกูตาย กว่าเรื่อง กูของมันตันแล้ว
Fuck
ยืนให้มันยิงฟรีดิ
เออ
โอ้หายอาจารย์เดิน แค่สองเจ็ด
โอ้โห
กูก็เจ็ดเหมือนกันแต่กูสี่เจ็ด
ไอชิบหายแล้ว
เอาเรียบร้อยลำว่ะลำว่ะ
แพ้
แค่เป็นอ๋อ
เอ้ยหรือยอนแผ่นนี้มันจะเป็นตัวโกงวะ
เอาเลยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการเล่นตัวใหม่แบบว่า ระดับนายพลพันดาวนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสามารถเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับผมไม่ผมไม่ว่านะใครจะจำเทคนิคพวกนี้เอาไปเล่นหรือว่าผมจัดให้แล้วนะ เอาไปเล่นได้เลยจัดให้แล้วน้องๆหนูๆเอาเลยเต็มที่เพราะว่าพี่จะไม่กลับมาเล่นตัวนี้อีกแล้ว ตัวนี้เล่นไม่ work ไม่เข้ามือเลยว่ะทุกคน แล้วไปรอดูคลิปต่อไปกันดีกว่าทุกคนแล้วเจอกัน let's go.